บทเรียนนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพสต็อกนะครับ วันนี้เจอกับผมอาจารย์เอ็มรัญชกรครับ โอเค อุปกรณ์แรกนะครับที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพสต็อกนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็ที่เราต้องมีก็เลยก็คือ1นะครับคือกล้องถ่ายภาพนะครับจะเป็นกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless ก็ได้นะครับ วันนี้ที่มาสาธิตก็คือกล้อง Canon R นะครับโอเค ก็อย่างแรกคือตอนนี้เรายังไม่ประกอบเลนส์เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าเราจะใช้เลนส์อะไรบ้างในการสาธิตในวันนี้นะครับ ก็จะมีเลนส์พวก 70-200 นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายวิว ถ่ายคน ถ่าย portrait นะครับ เราใช้เลนส์พวกเลนส์ 70-200 ในการถ่ายนะครับ หรือพวกถ่ายอาหารอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้ 70-200 ก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวก เลนส์ 85 นะครับ เลนส์ 85 นี่ก็เหมาะสำหรับถ่ายคนเหมือนกัน เพราะว่าต้องการหลังที่ละลายนะครับ แล้วก็คนยังไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเลนส์ 35 นะครับ เลนส์ 35 นี้อาจจะเป็นเหมาะสำหรับการถ่ายภาพสต็อกที่เป็นสต็อกถ่ายวิดีโอสต็อกก็ได้นะครับ ใช้เลนส์ 35 เพราะว่ามันมีความเบาแล้วก็เราความคล่องตัวสูงนะครับ ก็เลนส์ 35 เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับการถ่ายสต็อกที่เป็น stock photo หรือสต็อกที่เป็นวิดีโอได้นะครับ โอเค ต่อมาก็สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือเหมือนวันนี้ก็จะสาธิตเกี่ยวกับการถ่ายภาพสต็อกในสตูดิโอนะครับ เรื่องการจัดแสงเนาะอีกอันนึงนะครับก็คือ trigger นะครับ trigger เนี่ยมันจะเป็นตัวสั่งแฟลชเรานะครับให้แฟลชออกเนาะวันนี้เราจะมาการถ่ายภาพสต็อกที่เอาไปใช้นะครับที่เอาไปขาย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะจัดแสงยังไงเพื่อที่จะเอาภาพบุคคลหรือภาพคนเนี่ยไปขายใน Shutterstock นะครับหรือเว็บขายภาพต่างๆนะครับ แล้วก็การจัดแสงแบบไหนที่เหมาะสำหรับการเอาไปใช้ในการถ่ายภาพสินค้านะครับ แล้วก็เอาภาพสินค้านั้นเพื่อไปขายครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาใน ตอนต่อไปได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมอีกส่วนหนึ่งนะครับในการถ่ายภาพ สำหรับคนบางคนที่ไม่มีพวกไฟแฟลชนะครับในการถ่ายภาพ เราอาจจะใช้เป็นพวกไฟต่อเนื่องก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นไฟ หลอดไฟจากโคมไฟเนี่ยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ แต่ข้อเสียของโคมไฟอย่างเงี้ยมันเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการถ่ายภาพสต็อกนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนหลอดเป็นหลอด LED นะครับที่เป็นไฟสีขาวนะครับ แต่ว่าเรากำลังไฟกำลังวัตต์นะครับ อาจจะต้องสูงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ อาจจะสว่างนิดนึง อันนี้นะครับจะเป็นไฟสีขาวนะครับ แบบนี้อยู่ประมาณ 200 วัตต์นะครับ โอเค คราวนี้การจัดแสงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ การถ่ายภาพสต็อกเนี่ยเรา เป็นการจัดแสงที่เราต้องการความเคลียร์หมดนะครับ ความเคลียร์ในที่นี้คืออะไร ความเคลียร์คือความเราต้องการข้างหลังพื้น background อย่างเงี้ยเป็นสีขาวหมดเลย แล้วก็ให้ตัวสินค้าเราอะเด่นชัดนะครับ เพื่อที่จะเราจะเอาไป ลูกค้าเนี่ยจะไป die-cut เอาพื้นหลังสีขาวออก แล้วก็เอาเฉพาะ product ไปใช้งานต่อได้นะครับ การถ่ายภาพสินค้าเนี่ย แล้วก็อีกอันนึงสิ่งที่ควรระวังก็คือพวก โอเคเดี๋ยวให้ดูสิ่งที่ควรระวังพวกโลโก้อย่างเงี้ยสมมติเราถ่ายโน้ตบุ๊กนี่ใช่ไหมครับโลโก้เราจะเห็นเขาโลโก้ Apple อย่างเงี้ยถ้าเราลูกค้าเงี้ยถ้าลูกค้าบางคนเขาอาจจะต้องการที่จะ นำไปใช้เลย หรือว่า นำไปใช้เลยโดยที่เขาไม่ต้องมา retouch อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจจะต้อง ปิด โลโก้ไว้นะครับ อาจจะเอาเป็นกระดาษสีขาวหรือว่าเป็นสติกเกอร์มาแปะไว้ก็ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มการถ่ายภาพนะครับ สิ่งต่อมาอีกอันนึงก็คือขาตั้งกล้องนะครับ ที่จำเป็นที่ใช้ในการถ่ายภาพสต็อกครับผม